เปรี้ยวนะคะ ทุกคน เราจำได้แล้ว อมเปรี้ยวค่ะ ว้าว เป็นหมากแล้ว นู่นไงทุกคนค่ะ เดี๋ยวเพชรก็ได้กินแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ว้าว ว้าว พาเลาะนะคะ พาเลาะแล้วฝนมาแล้ว ไม่พาถ่ายต่อแล้ว พาเลาะตามสวนเลย เห็นไหม รกไหมคะทุกคน รกไหม เราก็คนเดียว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราอยากจะให้ทุกคนดูพุทราเรา พุทราเราเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ทุกคน เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหมเนาะ ทุกคนค่ะเนาะ ใครสงสารเพชรไหม อยากให้ทุกคนสงสารต้นนะคะ เราซื้อมาสามต้น ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่ เราจำไม่ได้ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เจอกันใหม่เนาะ ฝนตกแล้วนะ บ๊ายบาย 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 ค่ะเนาะ ได้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ปีหนึ่งค่ะ ดูกล้วยเราค่ะทุกคน <laughs> กล้วยเราเหี่ยวให้เรา น้องก็เป็นอุดมสมบูรณ์อยู่ พูดถึงอุดมสมบูรณ์อยู่หน้าฝน แต่แข็งแรงก็คือพุทราเราเองค่ะ เราไม่ได้แต่งกิ่งแล้วตามเพชรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ รอเพชรด้วยนะ เพชรก็มีเวลาทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆยามเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะ พามาเก็บมะเขือสามต้นนะคะ เราซื้อมาสามต้น ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่ เราจำไม่ได้ ต้นมะไฟค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ทุกคนเหรอคะ เหลืออยู่ต้นเดียว อันนี้คือต้น ว้าว พาเลาะนะคะ พาเลาะแล้วฝนมาแล้ว ไม่พาถ่ายต่อแล้ว พาเลาะตามสวนเลย เห็นไหม รกไหมคะทุกคน รกไหม เราก็คนเดียว ฝนก็ไล่ดากมาแล้วค่ะทุกคน ฝนเราก็เก็บขายทุกวันเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะทุกคน ไม่ค่อยเยอะ เพราะเราเก็บขายทุกวันเนาะ เนาะ ทุกคนค่ะเนาะ ใครสงสารเพชรไหม อยากให้ทุกคนสง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราอยากจะให้ทุกคนดูพุทราเรา พุทราเราเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ทุกคน เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหม ว้าวว้าว พาเลาะนะคะ พาเลาะแล้วฝนมาแล้ว ไม่พาถ่ายต่อแล้ว พาเลาะตามสวนเลย เห็นไหม รกไหมคะทุกคน รกไหม เราก็คนเดียวเลาะค่ะ นั่น นี่ไงคะทุกคน เราจะให้ดูนะคะ ทุกคน จูนให้ดูนะคะ ทุกคน ว้าวว้าวว้าว ภูมิใจเลยนะ เราปลูกไว้อยู่ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราอยากจะให้ทุกคนดูพุทราเรา พุทราเราเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ทุกคน เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหม ต้นมะไฟค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ทุกคนเหรอคะ เหลืออยู่ต้นเดียว อันนี้คือต้นประมาณสามต้นค่ะ ทุกคน สามต้นเนาะ อยู่ตรงนี้หนึ่งต้นนะคะ ทุกคน อยู่ตรงนี้หนึ่งต้นแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้เต่า พี่ชายเรามาเนาะ เต็มบ้านเลย ตอนนี้ญาติพี่น้องมาก็เต็มบ้านเลยค่ะทุกคน เราไม่มีของฝาก เราก็ต้องเอาอันนี้ค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เจอกันใหม่เนาะ ฝนตกแล้วนะ บ๊ายบาย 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 ต้นมะไฟค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ทุกคนเหรอคะ เหลืออยู่ต้นเดียว อันนี้คือต้นขาเนาะ ได้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้ว นะคะทุกคน อันนี้ก็ปีหนึ่งค่ะ ดูกล้วยเราค่ะทุกคน <laughs> กล้วยเราเหี่ยวตามเพชรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ รอเพชรด้วยนะ เพชรก็มีเวลาทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆยามเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะ พามาเก็บมะเขือ ว้าว พาเลาะนะคะ พาเลาะแล้วฝนมาแล้ว ไม่พาถ่ายต่อแล้วพาเลาะตามสวนเลย เห็นไหม รกไหมคะทุกคน รกไหม เราก็คนเดียว เอาปุ๋ยมาใส่ให้นางหน่อยนะคะ ทุกคน ว้าว เป็นหมากแล้ว อันนี้คือพันธุ์อะไรอะ เขาเรียกพันธุ์อะไรคะทุกคน อ๋อ อมเปรี้ยวค่ะ อม ไม่หรอก น้องก็เป็นอุดมสมบูรณ์อยู่ พูดถึงอุดมสมบูรณ์อยู่หน้าฝน แต่แข็งแรงก็คือพุทราเราเองค่ะ เราไม่ได้แต่งกิ่ง แล้วไม่มีวันไหนว่าเราจะไม่ขายนะคะ ทุกคน ช่วงนี้เราได้เงินอยู่นะ บางวันก็ได้ 500 บางวันก็ได้ 300 ค่ากับข้าวอีกค่ะทุกคน ได้ค่ากับข้าวอีกนะคะ ทุกคนค่ะ เนาะ เอาอ่อนๆ เห็นไหม ไปให้พี่สาวพากลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน จะพากลับบ้านแล้ว ว้าว แต่เราก็ต้องหา เอาปุ๋ยมาใส่ให้นางหน่อยนะคะ ทุกคน ว้าว เป็นหมากแล้ว อันนี้คือพันธุ์อะไรอะ เขาเรียกพันธุ์อะไรคะทุกคน อ๋อ อมเปรี้ยวค่ะ อมอีกนะ พี่สะใภ้มาเนาะ เนาะ มาเที่ยวนะคะ ทุกคน เก็บมะเขือไปให้พี่สะใภ้แจ่วที่บ้านหน่อยนะคะ ทุกคน แจ่วนี่ไง ว้าว พาเลาะนะคะ พาเลาะแล้วฝนมาแล้ว ไม่พาถ่ายต่อแล้วพาเลาะตามสวนเลย เห็นไหม รกไหมคะทุกคน รกไหม เราก็คนเดียว ว้าว พาเลาะนะคะ พาเลาะแล้วฝนมาแล้ว ไม่พาถ่ายต่อแล้วพาเลาะตามสวนเลย เห็นไหม รกไหมคะทุกคน รกไหม เราก็คนเดียว น้องก็เป็นอุดมสมบูรณ์อยู่ พูดถึงอุดมสมบูรณ์อยู่หน้าฝน แต่แข็งแรงก็คือพุทราเราเองค่ะ เราไม่ได้แต่งกิ่งเฉาเลยค่ะ ทุกคน เหี่ยวเฉา ยังไม่มีใครแต่งให้ค่ะ ทุกคน เย จะทำยังไงดีเนาะ จะไถทิ้งก็คงจะเสียดายแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เสียคนมาไฟค่ะ อันนี้ไงเป็นดอกแล้วค่ะทุกคน นี่ ว้าว พุทรา อุ้ย เป็นหมากแล้วค่ะทุกคน ดีใจมากเลย เดี๋ยวค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เจอกันใหม่เนาะ ฝนตกแล้วเนาะ บ๊ายบาย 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 ค่ะเนาะ ได้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ปีหนึ่งค่ะ ดูกล้วยเราค่ะทุกคน <laughs> กล้วยเราเหี่ยวเฉาเลยค่ะทุกคน เหี่ยวเฉา ยังไม่มีใครแต่งให้ค่ะทุกคน เย จะทำยังไงดีเนาะ จะไถทิ้งก็คงจะเสียดายแล้วค่ะทุกคนค่ะ เสียสามต้นนะคะ เราซื้อมาสามต้น ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่เราจำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน รอดูนะคะทุกคน รอดูเวลานางเป็นลูกนะ เป็นหมากแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เป็นหมากแล้วก็มี เราไม่ได้ดูแล้ว อันนี้ปลูกได้ประมาณปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็จะ อันนี้ก็ปีหนึ่งค่ะ นี่ก็ปีหนึ่ง ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ กับข้าวอีกนะคะ ทุกคนค่ะ เนาะเอาอ่อนๆเห็นไหมไปให้พี่สาวเลาะค่ะ นั่นนี่ไงคะทุกคนเราจะให้ดูนะคะ ทุกคนจูนให้ดูนะคะ ทุกคน ว้าวว้าวว้าวภูมิใจเลยนะเราปลูกไว้ไม่หรอ น้องก็เป็นอุดมสมบูรณ์อยู่ พูดถึงอุดมสมบูรณ์อยู่หน้าฝนแต่แข็งแรงก็คือพุทราเราเองค่ะ เราไม่ได้แต่งกิ่งแล้วไม่มีวันไหนว่าเราจะไม่ขายนะคะ ทุกคนช่วงนี้เราได้เงินอยู่นะ บางวันก็ได้500บางวันก็ได้300ค่ากับข้าวอีกค่ะทุกคน ในตามเพชรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะรอเพชรด้วยนะ เพชรก็มีเวลาทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆยามเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะพามาเก็บมะเขือต้นมะไฟค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ทุกคนเหรอคะเหลืออยู่ต้นเดียวอันนี้คือเฉาเลยค่ะ ทุกคนเหี่ยวเฉายังไม่มีใครแต่งให้ค่ะ ทุกคนเยจะทำยังไงดีเนาะจะไถทิ้งก็คงจะเสียดายแล้วค่ะ ทุกคนค่ะเสียไม่มีวันไหนว่าเราจะไม่ขายนะคะ ทุกคนช่วงนี้เราได้เงินอยู่นะ บางวันก็ได้500บางวันก็ได้300ค่ากับข้าวอีกค่ะทุกคน ในประมาณ3ต้นค่ะ ทุกคน3ต้นเนาะอยู่ตรงนี้1ต้นนะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้1ต้นแล้วเดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้เฉาเลยค่ะ ทุกคนเหี่ยวเฉายังไม่มีใครแต่งให้ค่ะ ทุกคนเยจะทำยังไงดีเนาะจะไถทิ้งก็คงจะเสียดายแล้วค่ะ ทุกคนค่ะเสียพี่ชายเรามาเนาะเต็มบ้านเลย ตอนนี้ญาติพี่น้องมาก็เต็มบ้านเลยค่ะ ทุกคนเราไม่มีของฝากเราก็ต้องเอาอันนี้ค่ะ ทุกคน โอเคนะเปรี้ยวนะคะ ทุกคนเราจำได้แล้วอมเปรี้ยวค่ะ ว้าวเป็นหมากแล้วนู่นไงทุกคนค่ะเดี๋ยวเพชรก็ได้กินแล้วค่ะ ทุกคนค่ะว้าวเลาะค่ะ นั่นนี่ไงคะทุกคนเราจะให้ดูนะคะ ทุกคนจูนให้ดูนะคะ ทุกคน ว้าวว้าวว้าวภูมิใจเลยนะเราปลูกไว้อยู่ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเราทำได้แต่แค่นี้แค่ที่เราทำได้นะคะ ทุกคนเราก็อยากจะให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนเนาะก็พุทราเราอันนี้ตั้งโตก่อนค่ะทุกคนนู่นไงเห็นไหมหมากมันเนาะหมากมันเยอะเลย ว้าวนั่นไงเต็มเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ไง สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะเราอยากจะให้ทุกคนดูพุทราเราพุทราเราเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มออกดอกแล้วค่ะเห็นไหมเอาพี่ชายเรามาเนาะเต็มบ้านเลย ตอนนี้ญาติพี่น้องมาก็เต็มบ้านเลยค่ะ ทุกคนเราไม่มีของฝากเราก็ต้องเอาอันนี้ค่ะ ทุกคน โอเคนะเอาพี่ชายเรามาเนาะเต็มบ้านเลย ตอนนี้ญาติพี่น้องมาก็เต็มบ้านเลยค่ะ ทุกคนเราไม่มีของฝากเราก็ต้องเอาอันนี้ค่ะ ทุกคน โอเคนะต้นมะไฟค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ทุกคนเหรอคะเหลืออยู่ต้นเดียวอันนี้คือต้นเดี๋ยวเราก็ได้กินแล้วค่ะ ทุกคนรอดูนะคะ ทุกคนรอดูเวลานางเป็นลูกนะ เป็นหมากแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะเป็นหมากแล้วก็มีเราไม่ได้ดูเนาะทุกคนค่ะเนาะ ใครสงสารเพชรไหม อยากให้ทุกคนสงสารต้นนะคะ เราซื้อมาสามต้น ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่เราจำไม่ได้ พากลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน จะพากลับบ้านแล้ว ว้าว แต่เราก็ต้องหา ว้าว พาเลาะนะคะ พาเลาะแล้วฝนมาแล้ว ไม่พาถ่ายต่อแล้ว พาเลาะตามสวนเลย เห็นไหม รกไหมคะทุกคน รกไหม เราก็คนเดียวเลาะค่ะ นั่น นี่ไงคะทุกคน เราจะให้ดูนะคะทุกคน จูนให้ดูนะคะทุกคน ว้าว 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 ภูมิใจเลยนะ เราปลูกไว้อยู่อีกนะ พี่สะใภ้มาเนาะ มาเที่ยวนะคะทุกคน เก็บมะเขือไปให้พี่สะใภ้แจ่วที่บ้านหน่อยนะคะทุกคน แจ่วนี่ไง พากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน จะพากลับบ้าน